<laughs> มันบ่แม่นปวดเยี่ยวแล้ว วางระเบิดแล้ว ไปแล้วค่ะ แองจี้ แองจี้ไปแล้วค่ะ กลับบ้านละ เอารถ รถ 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 แนมหาผู้นั้นผู้นี้ได้เด่น ไป สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อ๋อ ลุงเดียบอก มันอยากลงไปวิ่งเล่น <laughs> มันอยากลงไปวิ่งเล่นกับไอ้โด้ เมื่อกี้โด้ มานั่งเล่นอยู่หน้าซุ้มนะคะ มานั่งเล่นนอนเล่น เกือกกลิ้งให้ กลิ้งขี้ดินในท่าที่เพิ่นชินนะคะ ท่าที่เพิ่นนอนหงาย แล้วก็ยิงฟันยิงแข้วนะคะ ทีเนี้ยหมูน่ะหอมแก้ม บักหมูน่ะหอมแก้มลุงเดียหอมแล้วหอมอีก ประมาณว่า ให้พ่อพาลงไปหน่อย ลุงเดียก็นึกว่าไอ้หมูอยากลงไปวิ่งนะคะ อยากลงไปแล่นเล่น ทีนี้เด็กเพิ่นปวดท้องนะคะ น้องอยากเข้าห้องน้ำ น้องบอก
ไม่ ว่าไงครับ ชื่อหยังเนี่ยเหมือนกัน
ดุกดิก
ดุกดิก
มาแต่ไส เฮ็ดงานบ่
เฮ็ดงานครับ
บ่ ดุกดิก
ยังมืด
เออ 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 จ้า น้อง น้อง <coughs> น้องในบ้านค่ะ ไป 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 ชื่อหยังบักนี่เพิ่น <laughs> ชื่อหยังบักนี่ ดุกดิก เข้าไปในหมู่บ้านเขาก็เห็นประจำนะคะ นั่งรถเทะเลอเทะเลอ ยืนแนม เมื่อเช้าไม่ได้ลงคลิปไอ้หมูวิ่ง ไม่ได้ลงคลิปให้ FC ได้ดูนะคะ ไม่ดูตอนเช้าก็ดูตอนเย็น เบิ่งตอนแลงก็ได้นะคะเนาะ มา มา มาลูกมา ระวังรถลูก ไป <laughs> ที่แท้ ที่ไปหอมแก้มลุงเดียคือจะชวนหมูปวดท้อง หมูจะเข้าห้องน้ำ ทุกที ไอ้บริเวณจุดตรงนั้นน่ะจะเป็นจุดที่เขาจะไปฉี่บ่อยๆนะคะ แต่มื้อนี้บ่ฉี่ค่ะ มื้อนี้วางระเบิดเรียบร้อย แสดงว่าปวดหนักมาก ดีเด้ น้องบ่วางใส่ซุ้มใส่แคร่ใส่เถียงนะคะ ความอดทนสูงมาก <laughs> น่ารัก เหมือนไม่อยากจะหาเวียกหางานให้พ่อกับแม่จั่งซี้นะคะ บ่อยากให้เราไปล้างไปทำความสะอาด ไปไสต่อนี่ หมู เมื่อกี้ลองเสื้อนะคะ ลองเสื้อลูกไม้ ใส่ทำบุญ ใส่ไปวัดนะคะ แม่เอ๋ แม่เอ๋ปราจีนส่งเสื้อมานะคะ สวยมากๆ สวยมากๆเลย ให้อีหล่าตัวหนึ่ง ให้แม่หน่อยตัวหนึ่ง ให้ป้าวันตัวหนึ่ง ให้ป้านาง โอ้ ให้ป้าวันสองตัว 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 แล้วก็ให้ป้านางตัวหนึ่งจั่งซี้นะคะ ทั้งหมดห้าตัว ออกมาลูก มันคัน ออกมา ออกมา ทั้งหมดห้าตัวนะคะ เสื้อลูกไม้ใส่ไปทำบุญสวยมากๆ ชอบ แต่ว่า <laughs> ต้องไปลดน้ำหนักลงคนละ 2-3 โลนะ ถึงจะใส่ได้ แต่อีหล่าใส่ได้เบิดทุกโต <laughs> เซ็ตอีหล่าเบิด แต่ป้านางได้ของแม่หน่อยค่ะ ป้าวันนี่บ่ได้ ป้าวันบ่ได้เด้อค่ะ แม่เอ๋ อ้าว มาลูกมา เอาตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เอา วางระเบิดลูกที่สอง เอาให้สุด หม่องนี้บ่เคยมาเด้ เพราะว่าตรงนี้ไกลที่สุดที่เคยมานะ แต่บ้านหลังนี้เขาก็เลี้ยงน้องหมาเหมือนกัน พันธุ์เดียวกันกับดุกดิกค่ะ แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แต่ตัวสั้นๆ ตัวน้อยเฮี้ยนๆ เฮี้ยน <laughs> เฮี้ยน บักหมูยังบ่เฮี้ยนส่ำนั้นนะคะ ตัวนั้นตัวเล็กมาก แล้วก็ดุด้วยค่ะ แต่พันธุ์เดียวกันกับดุกดิกนะ แต่ดุกดิกคงไม่ชอบพันธุ์เนี้ย ดุกดิกคงไม่ชอบ เป็นผู้หญิงด้วย เนี่ยบ้านหลังเนี้ยค่ะ เจ้าของบ้านก็ใจดีนะ มันมีมื้อหนึ่งบักหมูหลุดเข้าไปนะคะ ป้านางจูงมาหลุดเข้าไป ป้านางไปไล่จับบักหมู พอดีเพิ่นขี่รถมาข้างนอกค่ะ เพิ่นมาเห็นนะ <coughs> คนที่เลี้ยงสุนัขนะคะ คนที่เลี้ยงน้องหมา เขาจะเข้าใจนะคะ เขาจะเอ็นดู มาลูก รถ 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 รถหมู รถ มาลูกมา พาหมูออกวิ่งค่ะ ขอบคุณแม่เอปราจีนค่ะ ขอบคุณมากๆ แสดงว่าเพิ่นเบิ่งทุกคนในบ้านนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง คือตั้งใจมาเลย ระบุมาเลย ให้อีหล่าตัวหนึ่ง แม่น้อยตัวหนึ่ง ป้าวันตัวหนึ่ง โอ้ ป้าวันสอง ป้านางตัวหนึ่ง ทีนี้ป้าวันว่าคือได้สองโต เอาแม่น อันแม่น้อยว่าป้าวันเจ้าคือได้สองโต เพิ่นทักป้าวัน โปป้านางก็เลย ลาวว่าเจ้าเฒ่า <laughs> โอ้ แย่เอื้อยเด้อ ลาวว่าเจ้าเฒ่าแล้ว ให้สองโตซะ เอารถมาลูก ออกไปทั่วทีปพุ้นนะ
อะไรดุกดิก ป้านางทำอะไร
สวัสดีค่ะ แม่เพลง ย่าเพลงนะคะ ย่าเพลง
อะไรอีก
ย่าเพลง ดู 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 ดู
เออ นึกว่าพูดโทรศัพท์ไทย
ดูบักหมูมันดมรถเจ้าเนี่ย
อ๋อ มีเพื่อนเยอะอยู่ หมาสามตัวที่บ้าน
บ่
มีแต่ตัวเล็กๆ เก็บมาเลี้ยง
บ่ มันดมรถเจ้า ไปไสมา
มาจะทำเอกสาร
อ๋อ อ๋อ
โอเค เด็กอยู่อยู่บ่
อยู่ค่ะ อยู่ แวะทักทายหน่อยสิ ไม่มีใคร เอาที่วันไหนว่างก็ได้ เพราะว่าอยู่อีกนาน
ไปหาหมอเมื่อวาน
อ๋อ ถ้างั้นก็กลับ
โอ้ต้องไปทำกับข้าว
เออไปธุระก่อน
4 โมงแล้วนี่จะ4 โมงแลงแล้วนี่โอเค
จ้าจ้าบ๊ายบายค่ะ
บาย
เราเลี้ยงน้องหมาเหมือนกันค่ะที่บ้าน ไป <coughs> กลับเถอะหมู กลับเถอะ มันคันลูก น่าร้ายปะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ <laughs> กดไลค์บ่ต้องแล่นลูกบ่ต้องแล่น หมูบ่ต้องแล่นกลับไปมันสิเมื่อย เพราะว่าอากาศร้อน อบอ้าว มองหาโด้ มองหาโด้บ่เจอ มองหาบุญรอดบ่เจอไง อันนี้มองหาเพื่อนนะ ไม่ได้สนใจอย่างอื่นนะ หมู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 เป็นตาเมื่อยเนาะแม่อุ้มก่อนนะแม่อุ้มหมูก่อนนะเป็นตาเมื่อยเนาะขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ ขอบคุณมาก ๆ ที่ไม่ข้ามโฆษณา ดูโฆษณาให้เราแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งค่ะ แบ่งซื้ออาหารดี ๆ ให้น้อง ๆ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ FC ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ความสุขความเจริญ มีโอกาสก็ป้านางก็อยู่นี่ค่ะ FC ผ่านไปผ่านมาก็แวะ ทักทายกันได้ค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะเด้อรออ่านคอมเมนต์อยู่เป็น FC จากไหนนะคะ ขอกำลังใจ จ้า คุณรับเหมาเพิ่นทักทายค่ะ <coughs> ก็คือเลิกงานเพิ่นได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ น่ารักหมด ทีมช่างนะคะภาพที่เขาเห็นประจำไงคะเนี่ย คือภาพที่เพิ่นเห็นประจำเลยค่ะ <coughs> ไปแล้วค่ะ ภาพที่เห็นประจำก็คือเนี่ยค่ะ เห็นแต่หมู เห็นพวกแก๊งสี่ขา ใครเห็นเวลาเราจูงตรงเนี้ย เป็นกระสีทักทายนะคะ เป็นภาพที่ถ้ามือใดบ่เห็นน่ะจะเป็นเรื่องแปลกนะคะ จนต้องถามหานะคะ ไปหากันหน่อย <coughs> ไปหากันหน่อย
ปล่อยตัวไม่ได้ เนี่ย เออ พวกด้วย เออ พวกยังปล่อยตัวไม่ได้
<laughs>
เออทักทายก่อน
ดีดี อุ้ยดีดี
เอ้ยกระโดดทีเดียวก็ออก
โดมาโด
ไปทีนี้ไปจะปล่อยตอนตรงนี้แล้วทั้งวันแล้วไปตั้งแต่เช้า
คือต้องปล่อยทีละชุดไม่งั้นจะหยอกกันไม่เป็นอันเข้าห้องน้ำนะคะ
ได้
ข้าจะหยอกกัน บ่เข้าห้องน้ำแล้วก็สิมาปวดตอนกลางคืนนะคะ FC ก็เข้าใจจุดนี้เลยนะคะ
นี่ FC ดูนะครับอาบน้ำให้ตอนเช้า
พูดน่ะ
ตัวสะอาดหล่อเดี๋ยวดูครับผมพรุ่งนี้เดี๋ยวดู
อาบน้ำเรียบร้อยนะบุญรอด
เดี๋ยวเละเหมือนเดิมเรียบร้อย
<laughs>
ไปบ้านไป
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ดีดิ ดีดิ
หนักว่ะ ขนาดนั่งยังสูงกว่าตรงนี้ ไม่ได้
หมู หมูพ่อหรือหมูปะ
ไปไปหมูไปเดี๋ยวจะไป
นี่มันหอมเจ้า บักหมูนะหอมเจ้าเจ้าหัวมันเป็นหยัง มันอยากเข้าห้องน้ำมันปวดท้อง
มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่อยากไปมันชวน
ลงมานะหน้าบ้านเลย
แสดงว่าเต็มที่เลย
<laughs> ไม่รออะไรเลยหน้าบ้านเลย มาเถอะมาเถอะ
โอเคไปไปไป
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีกันจ้า เดี๋ยวต้องอุ้มไอ้หมูละ สวัสดีค่ะ แขวเฮียนงับเขาจะได้งับบ่ได้งับบ่อยู่ เดี๋ยวจะให้บุญรอดกับดีดีเข้าห้องน้ำแล้วค่ะเปลี่ยนกันนะคะ สวัสดีค่ะ